ทุกสูงทุกสูงได้มาเห็นทางเนาะช่างหลวงแห่งชาติเหมายเลขสองทางวิศภาพนับข้าเข้ากรุงเทพมหานครเนาะคนก็เลยแบง่งอีกเลนหนึ่งให้แกอันนั้นไฟเบื้องขวเบื้องขวเนาะ,ะให้เพื่อให้แลนนั้นออกจากกรุงเทพมหานครนั่นน่ะเนาะ,นะมันได้ มันได้สบายฮนะน้าขอว่ามันติดดิถนนทั้งกวัวนี่มันติดหลายดิโค้ชออกจากกรุงเทพหลายค้เข่านี่น้อยแสดงว่าแปลงแปลงอันเลี้ยนึงให้เพิพพพพ่งไปเพื่อเพื่อเพื่อแพร์กันไปแสดงทางโซโโ่เนอะเพิ่งคลิกวันนี้วันที่8เดือนธันวาปี2000ปี166หรือ2หรือ,รอคลิกธันวาคม2003 ตอนนี้กำลังสิลงเนินเนาะลงเนินทางลาดซันท่านแหละถือว่าเนินตัวนี้เป็นเนินทางลาดซันอันนั้นซันที่สุดเนาะของถนนมอเตอร์เวย์เออ,ถ,อถนนถนนอัน,น,นเลขสองทางอิตสรรมทางหลวงอุตภาพหมายเลขสองอลาดซันสมควรเนาะต่อไปขั้น,นอันทางมอเตอร์เวย์สำเร็จท่านนะ ภาษีโบน,น,นั่นมาแลนด์อะแบบนี้นะแลนทั้งมอเตอร์เวย์แท็กซี่ซอดซอดผู้แล้ซอดทางลีกเก้ากัเข้ากรุงเทพหรือบนั่นแลนนะทางอันนั้นนะทางธรรมดาแลนด์นนี่จะแลนด์เสี่ยงเงินแล้วก็พอกรุงเทพปั๊บหรือจอะไปอันนั้นอันนั้นภาคใต้ไปภาคใต้ได้อยากไปภาคตะวันออกทะเลฝัทยาหรืนออกหรือไปทาง ทางนี้เกตทาง,ทางมอเตอร์วีเวเล,กลเลกตวันแรกวันแรกๆทางหลวงธรรมดาแล,าล้วบ่ดีต่อไปอน,นะจากนครสีมาที่ก็สะดวกสบายเสียเงินแต่เห็นเขามีความสะดวกสะดวกแล้วทันให้เขา,าอันอนะันได้มีความปลอดภัยสูงก็าเนี่ยน,นะน,นี้ทางเลนอยู่นี่ถือว่าเป็นทางหลวงแหง่งชาติ ทางบรเสีญญ์เงินด้วยทั้งไปเกกี้มันก็ะแลนได้ดีแล้วมันจุรถโมลายเดี๋ยวนี้รถลายแล้วมันก็อยากยากแล้วบอกสี่เลนห้าเลนมันก็พอได้หกเลนหกเลนแบ่รงปูดสามเลนบ่พอกันไส่เป็นได้เหตุทางด่วนหันแล้วเสียงเงินเอาไปดิพูดอะไรอยากแล่นสบายบรัฐบาลเมันกระวบไหวเลยเอาเงินภาษีประชาชนท่านแหลมมาสั่ง เนาะก็สร้างได่วา่าฟาสีฟาโซนก็เกฟเข่ดได้หลาย,ยาน่ะลายจำนวนของคนนัน้มันกับบุกเพียงพอแล้วมันหมุนเงินบ่นทันกันได้ไปหรือว่าแทงเอกโซนแทงมาเฮ็ดซะาอุตสที่แรงก็เสี่ยงเงินเอาของธรรมดาเอกโซนมันลงทุนดิรัฐบาลไม่ลงทุนดิเขาก็เสี่ยงเงินเอาร้อยสองร้อยบาทนี่แหละมันก็เนาะซื้อเวลาดิ เวลาเขาก็ได้ฮอดไว้จำกัดเวลาเพราะว่าเรื่องธุรกิจนี่นักธุรกิจเขาเขาไล่เวลาเด้เวลาเป็นเงินเป็นทองเด้์นะฮาเบุก์เวลไว้ก็สีลงทางลาดสันแล้วเนาะอันเขาเฟื่อแรงส่วนว่าหันแมนเฟื่นงแบงอีกเลนหนึ่งให ้บันดารถที่ว่ามาออกจากกร,รุงเทพนครมาฮนะน่ะนั่นเะท่านั้นแหละเขาก็ยได้แรงที่ส่งลิ้นเดียวมึงไปมึงไปมึงไปแยาวแยวแยวรถ หวงยาวเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป,เ,ไป,เ,ไปเอากรติดอะไรบ้างี่เอาก็เรื่ติดอะไรบ้างดิมีแต่สองหรือหนึ่งเนี่ยจาาสามลีนมันได้แต่สองลีนเป็นเรื่อติดอะไรบ้างสามมันพรา เจอหลายคร้งก็สิลงทางลาดซันเนาะทางลาดซันมันก็ตอนเรนซ่านะและแลนไวมันก็บาได้เลยเนาะอ่าคอยลงกันไปอ้คันนี้มันเก่เล็กนี่เนาะดีเดี๋ยวไม่ถีดสูงอ่าล้วน,นี้เขาก็ติดแล้วเปล่านี่เขาเอาแลนแต่สองเลนเลย ทั้งเข้าฟังเข้ากของทีมเลติดคือการบานนี่เพราะว่าแต่ฟังออกได้ฟังเข้านี่ก็ติดแต่ได้บานนี่ย้อนไปแบงอีกเลนหนึ่งให้แกฟังออกนะวันนี้ฟังออกคันเขาจะแลนสะดวกเห็นมั้ยวันหรอไรหลือไรหรือไรเฮาละติดบานนี่เพื่อเฟื่อเฟื่อแกฟื่อเฮาละติดบานนี่ข้าเจ้าเราแลน สะดวกอันนี้เป็นถนนมอเตอร์เวย์ไปเรี่งโคกเดินอย่เดินเป็นเป็นยุกระดับขึ้น่เพราะว่าซีเรียวเข้าไปนี่แล้วก็ที่ไปไกลเตอ้อประมาณห้าหกลักก็เละที่ไปหามอเตอร์เว่ยไปเรื่องโคกคนนั้นนี่น่ะเพิ่งเอา พาก็แวะเข้ามอเตอร์เวย์ไปเลยค và buổi hôm nào cũng có đấy เบ่หอนเดสวงเด้อไปเียด้ยวันนี้อ่างนีต้อไปงฮยากเลยขอเท่าเนี่ยโ้ตอนเี่ออกมาเลยตงไปเดินส่งเด้อ ขัวมือเบื้องส้ายมือฟรรังขาเข้านี่มันลดก็เริ่มโมไลแล้วเราว่าเริ่มโมไลเลยวอ้ให้ขึ้นมาอีกได้อีกเ้อฟังเรื่องขัวมือ มักูแบบมันคือหกสมบโ bớt lo có thêm mà đó là chiếc bài đâm trâu rồi ไปเงียวๆเองหมอทางลาดสันขึ้นเนนึ่งแบงก์อีกเลนหนึ่งให้เองไปขึ้นมา ไมอ,อ,อื่ออองมอองท้านนมไม่้เออ<ฮ>ทางฮอกรติดบ้านนี้นะ สัส่นกัน่าติดจนพว่าาแลนได้ต่ส่งเรียนด่เรียนที่สามคนแบงให้ทั้งทั้งออกจากกรุงเทพใส่ดดี๋ยวยนยินันนนลวกไก่ัเข้าว้าเจีกระทีคือกันั่นแหละทาบกกันเีกินกันซิบ้นนทีท่นั้นละ ไปฮง้ยคอยเป็นคอยเลนคอยไปเดี๋ยอดทุกคน เป็นคนปล่อยวันเรยนน้ซูจะเด็กก็ไปได้อยู่เดี๋ยวเรียนได้อยู่เด็กโมเดลติดแบบจำแท้จำว่าเนาะ bộ phận của công nghiệp lại cả lắp này là tép điểm đấy không để... đó... ừ nhau ừ nhau ừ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  ซีเมนต์ขัวมืองามมนซีเมนต์งานปูนซีเมนต์เนาะภาษาไทยสาราน ที่ได้มันดีเลยที่เคยมันจอดละไปจอดแล้วไปโอ้เงานอนอันนี้มันค่อยไหลไปไหลไปไมันยังไข่เจ้าโกกาไปใ,ใกล้ตูดเขาลายรถมันแห้งี๋ยวมันปืนปนป้นไปมัคคนไเป็นจูกนเขาเลยดีไวมาไว ไฟยากแซงออมาแซงไปรู้แล้วไ,ไหมว่าดอก Và chỉ có chiếu chiếu chạy được thôi này hen chi luôn lại Hít nhau suốt rồi bây nhau งฟังเขาหนิซ้าก็ขาอว่าเขาได้คนที่ปอยเลนหนึ่งให้แกฟังหัวเนาะฟังซ้ายเขาหนิเดี๋ยวได้แตะสองเลนคือว่าเขาก็เขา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 กรบาติดหลายคือฟังหัวฟังเขาเหนพอแลนไปแลนมาได้ฟังหัวนู้พระเจ้าก็าข้อกระดึบกระดึบ๊บกระดึบ๊บเดือ ใจกันไปซะแล้แรงให้เพิ่ านปูดซีเมนต์นี่นะก็ยังติดอยู่นะตุ่งขัวเบอรปูดซีเมนต์กาอินซีแล้วก็ไหลลงมากาสร้างกายัางไปเป็นบริเวณของงานปูดซีเมนต์เิหนึ่ง ใก,ใกล้ตูดเขาหนึ่งก็แสงแดดได้มันสิมันสิเบลอรถตัวเองมันใกล้หลายเวลามันมันแห้งได้ลาลิงน้อยเดี๋ยวมันก็บุดไปรถรอแล้วรถแปดสูบแนลนเขารถสี่สูบเห็นเดี๋ันแปดสูบก,กินน้ำมันปั่นเนื้อ cho anh đi cái anh đi sao sao xì si, si, si. ยาวด้อยบอตตัสต์ด้วยจนสุดพุด่นลยสามสิบนาทีพุ่นละเป็นเขตสาวสาวไปนาทีเลยดิทั้งแต่พุ่นละตั้งแต่ก่อนลงทางลาดซันพุ่นมาเสียเวลาเข้าของหน้ามัน ไปเรื่อยๆไปเรื่อย did never did